ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catzila Channel นะครับอยู่ในเกม SCUM นะครับผมห่างหายไปนานครับสำหรับการอัพคลิปนะครับผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้มีเวลาทำจริงๆไม่มีคลิปลงหรือว่าอะไรก็ช่างก็แล้วแต่ครับนานๆจะมีคลิปเอ่อลงช่องสักทีนะครับผมเดือนหนึ่งมาสักคลิปหนึ่งนะครับผม ก็หลายๆคนนะครับผมไม่รู้และทราบกันหรือยังนะครับสำหรับเรื่องที่จะพูดในวันนี้ในคลิปนี้นะครับผมก็ SCUM นะครับสามารถชุบเพื่อนได้นะครับคือตายแล้วชุบได้นะฮะมีไอเทมสำหรับชุบชีวิตนะฮะ สิ่งที่เราจะพูดถึงไอเทมชนิดนี้ก็คือนี่เลยครับผม Phoenix Tear นะครับผมไอเทมชนิดนี้ครับสามารถชุบเพื่อนได้นะครับซึ่งตัวผมเองก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันครับว่าไอเทมนี้สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้แต่หลายคนก็อาจจะทราบแล้วหลายคนหลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบหรือยังไม่รู้นะครับก็มาแชร์ trick และเทคนิคกันนะครับว่าไอเทมชนิดนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคครับผมเริ่มจากการนะครับหานะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับ Phoenix Tear นะฮะสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับผมก็คือตามบังเกอร์นะครับบังเกอร์ต่างๆนะครับจะมีตู้สีเขียวนะครับตู้ในห้องพยาบาลอย่างนี้นะครับผมพยายามเดินหาในห้องพยาบาลนะฮะ ก็จะเจอตู้อย่างนี้สามารถปลดล็อกได้ทั้งสองวิธีนะครับก็คือการไขนะครับอย่างนี้หนึ่งวิธีนะครับเป็นวิธีแรกในการไข หนึ่งบังเกอร์จะมีหนึ่งตู้หรือสองตู้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องปริมาณนะครับแต่เห็น น้องเคยแจ้งข้อมูลมาว่า หนึ่งบังเกอร์จะมีถึงสองตู้นะครับผมก็ วิธีแรกก็ใช้สำหรับวิธีการไขนะครับสมมติถ้าคนไขเป็นไขเก่งนะครับก็ให้ใช้การไขเอาครับก็จะง่ายและจะเร็วกว่า ส่วนอีกวิธีหนึ่งในการเปิดตู้นะครับผมก็จะใช้ เจ้านี่ครับผม ชะแลงครับ สำหรับคนที่ไม่มี skill ไขหรือไม่ได้อัพ skill ไขมาหรือว่าไขไม่ค่อยเก่งนะครับก็ ใช้วิธีการใช้ชะแลงงัดเอานะครับผมก็ ข้อเสียของการใช้ชะแลงงัดก็คือไอเทมที่อยู่ด้านในก็อาจจะ เปอร์เซ็นต์หายไปบ้างนะครับเพราะว่ามีการเสียหายแตกหักนะครับแล้วก็ ข้อสองคือ ระหว่างที่เรางัดนะครับมันจะใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะครับ หลอด stamina จะยุบค่อนข้างเยอะนะครับจะยุบลงไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องคนที่มี strength เยอะๆหน่อยนะครับอัพสาย strength มาเยอะๆหน่อยก็สามารถ เขาเรียกอะไรอะ งัดได้ งัดได้เร็วแล้วก็ เหนื่อยช้าอะไรประมาณนั้นครับผม ก็อันนี้คือวิธีที่สองนะครับการเปิดตู้ ตู้ตู้ยา Phoenix Tear นะครับผมตู้เขียวในบังเกอร์นี่คือมีแค่สองวิธีนี้เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถได้ไม่สามารถเปิดได้จากวิธีอื่นนะครับก็ใช้แค่ชะแลงกับไขควงเปิดแค่นั้นครับผมด้านในก็จะมีอ่า Phoenix Tear อยู่ครับอ่าจากที่เห็นทำไมไม่มีเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นี่คือปรับไว้คูณน้อยนะครับผม โอเคครับผมแล้วเรา ไปดูในส่วนของว่ามันชุบเพื่อนได้อย่างไงนะครับผม อันนี้ฮะผมจะเป็นการทดสอบนะครับตัวนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ สมมติว่าอ่าเรา อันนี้ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะครับ อยู่นอกปาร์ตี้นะครับก็คือเรายิงศัตรูหรือว่ายิงเพื่อนตายนะครับเผลอยิงเพื่อนตายปุ๊บเราหยิบ Phoenix Tear ขึ้นมานะครับผม หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาแล้วกด F ค้างครับ จะมีเมนูสุดท้ายนะครับ Inject ครับผมแล้วก็จิ้มครับเหมือนเราจิ้มตัวเองครับผมแต่เป็นจิ้มที่เพื่อนแทนครับแล้วเพื่อนก็จะลุกขึ้นมาครับผมก็จะฟื้นขึ้นมาฮะ เห็นนะฮะ วิธีใช้ก็ค่อนข้างง่ายได้นะครับผมแต่สำหรับคนที่ตายนะครับผมสำหรับผู้เล่นที่ตายหรือเพื่อนที่ตายนะคือ ห้ามกดเกิด sector นะครับผมหรือว่าเกิด random หรือว่าเกิด shelter เลยนะครับผมต้องรอให้เพื่อนฉีดยาชุบก่อนนะครับเราถึงจะชุบขึ้นมาได้นะครับไม่งั้นจะชุบไม่ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนชุบนะครับห้ามกด claim kill เพื่อนนะครับให้กด F ค้างนะครับถึงจะชุบได้ถ้าเราไปเผลอ claim kill ก่อนเราจะชุบไม่ได้นะครับ เราจะชุบไม่ได้เพราะว่าเหมือนเป็นการ confirm ตายนะครับประมาณนั้นผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้น ก็คือห้าม claim kill นะครับให้กดไปที่เมนูจิ้มเข็มนะครับแล้วก็ชุบขึ้นมาได้เลยครับ อ่าแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกรณีนะครับทุกคน เมื่อตัวละครนะครับถูกยิงนะครับหัวขาดนะครับก็คือ หัวเรากระเด็น ออกจากร่างกายนะครับนั่นคือการ confirm ว่าเราตายชัวร์ๆนะครับจะไม่สามารถชุบได้นะครับในกรณีนี้นะครับผมอ่าอย่างที่การทดสอบให้ดูนะครับสมมุติว่าเราโดน snipe ยิงนะครับ Barrett ยิง หรือว่าปืนอะไรก็ช่างโดนยิงปุ๊บ หัวเราขาดกระจุยนะครับออกจากร่างชิปหลุดออกจากหัวนะครับ เราก็วิ่งไปดูที่ศพก็จะสังเกตได้ว่า เมนูชุบนะครับจะกลายเป็นสีเทา เห็นไหมครับจะไม่สามารถชุบได้นี่คือการ confirm ว่า ศพตัวละครนั้นไม่สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับก็คือ ถ้าจะยิงเขาให้เน้นตายนะครับผมก็เน้นที่หัวไปเลยครับถ้าหัวขาดก็จะชุบขึ้นมาไม่ได้นะครับ ต้องเกิด shelter หรือว่า random หรือว่า sector อย่างเดียวนะครับถึงจะมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งนะครับเพื่อนไม่สามารถชุบขึ้นมาได้ครับ เห็นไหมฮะก็จะไปเกิดที่ shelf แทน ก็อันนี้คือในกรณีที่ตัวละครนะครับที่เราฆ่าหรือว่าเพื่อนตายนะครับผมหรือว่าศัตรูตายแล้วหัวขาดกระเด็นหลุดออกจากร่างนะครับ จะไม่สามารถชุบขึ้นมาได้นะครับผมแล้ว ประโยชน์ในการชุบชีวิตนะครับสามารถเอาไปพลิกแพลงใช้ได้ในเกมในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับผมเราจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับผม อย่างเช่นปุ๊บ อ่ากรณีนี้นะฮะ ถ้าเรามีเข็มเยอะพอนะครับผม สมมติว่า อ่าเพื่อนนะครับผมอยู่ด้านหน้าเป็นศัตรูแทนนะครับผมเราจะยิงศัตรูให้ตายก่อนนะครับแล้วเราจะจิ้มเขาขึ้นมา เห็นไหมฮะ คือสถานการณ์นี้ครับ เราจะจิ้มมาปุ๊บ ถ้าเขายังไม่ได้ไปเกิดเตียงปุ๊บ เราชุบเขาขึ้นมา แล้วเราจะยิงเขาซ้ำ เพื่อเราจะเก็บ spawn เขาเรียกอะไร เก็บ spare fame point เข้าไปเรื่อยๆ ตัด fame point เข้าไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าถ้าเขากดเกิดไม่ทันอะ หรือว่า delay เกิดเตียง หรือว่า sector นานนะครับ เขาจะโดนเราชุบอยู่อย่างนี้ครับ ชุบ ถ้าเรามีเข็มเยอะนะ ชุบ แล้วก็ยิงเขาเพื่อเอา fame point ชุบเขา แล้วก็เพื่อเอา fame point นะครับ
เร็วไป
ก็คือตัดกำลัง fame point เขาประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะจะยิงชุบ ยิงชุบอยู่อย่างนี้ครับผมเป็นวน loop เลยฮะ อันนี้คือเทคนิคแรกในการเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะฮะ ประมาณนั้นฮะ ถ้าสมมติว่าเราฟาร์มเข็มมาได้เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ เจอพวกที่ fame point สูงๆหน่อยก็จัดเลยครับ ยิงแล้วชุบ ยิงแล้วชุบ หรือจะไปใช้เทคนิคนี้ในการ trade fame point ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้เราก็ได้ประมาณนั้นครับ แล้วแล้วแต่ทุกคนจะไป adapt ใช้กันประมาณนั้นครับ อ่ะแล้วทีนี้นะครับมาดูในมุมมองของ คนที่โดนชุบด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะเมื่อกี้ผมลืมพูดนะฮะ โอเคครับ เรามาลองมาดูในมุมมองนี้ก่อนครับว่าคนที่ถูกชุบนะลักษณะจะเป็นยังไงครับเนี่ยสมมุติว่าผมโดนยิงตายอย่างเงี้ยปุ๊บ
ทำไงกด F ค้างใช่ป่ะ แต่เมื่อวาน
จะเป็นเพื่อนในทีมหรือว่าเป็นศัตรูก็ได้ ถ้าเขามีเข็มเขาจะชุบเรานะเขาจะจิ้มเราปุ๊บ แล้วตัวละครเราจะฟื้นขึ้นมานะครับ แล้วสังเกตจากเลือดนะฮะ อ้าวนี่ก็รีบยิงจังเลย เห็นไหมฮะ อันนี้คือลักษณะที่ เรามี fame point เยอะแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นศัตรูเราเพราะว่ายิงปั๊มปั๊ม fame point เราอะดูด fame point จากเราไปเรื่อยๆครับ ถ้าเขามีเข็มเยอะนะ แต่สังเกตได้นะครับ สังเกตจากเลือด เราโดนชุบมาขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมครับ Recovery นะครับ เราจะไปหลอดอยู่ช่องที่สามเลยครับ เราจะไม่บาดเจ็บช่องที่สองนะครับ คือไม่ได้อยู่ในระยะการรักษานะครับ อันนี้คืออยู่ในระยะการฟื้นเลือดเลยครับ อันนี้คือสามารถไปปรับ adapt ใช้ได้ครับว่าเราจะปั๊ม fame point ในทีมตัวเอง หรือว่า จะ ยิงศัตรูตัด fame point ศัตรูนะครับ เพื่อไม่ให้ถ่วงเวลาไม่ให้เขาไปเกิด shelter หรือเกิดบ้านเวลา raid บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองดูครับ ใช้เล่นได้หลากหลายนะครับ ลองไปปรับใช้ดู จะสังเกตว่าเลือดนะฮะ เด้งขึ้นเร็วมากครับ แป๊บเดียวก็จะเต็มเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ จะใช้ได้อีกในกรณีคือแบบเราโดนยิงจนเจ็บสาหัสแล้วอยู่ใกล้เพื่อน เฮ้ยทำไงดีแบบให้เพื่อนยิงเลยครับ ให้เพื่อนยิงแล้วก็จิ้มชุบเพื่อนขึ้นมา เราจะไม่ต้องเสียเวลาไปแบบฉีดแล้วไปนอนรอพัก Recovery ช่องกลางนะครับ คือมันจะกลับขึ้นมาอ่าเป็น Recov ช่องสามเลยครับ ก็คือ Recov สีเขียวเลย แป๊บเดียวเลือดก็จะเต็มร้อยแล้วก็สามารถได้สามารถเล่นได้ต่อนะครับ อันนี้ต้องไปปรับใช้นะครับว่าแต่ละคนจะใช้อะไรยังไงนะฮะ โอเคครับผมเราก็มาดูในส่วนที่สองนะครับวิธีในการประยุกต์ใช้ในการเล่น SCUM จริงๆนะครับว่าไปประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับเช่น สมมติว่าเราไปตัด ผีระเบิดหรือครับซอมบี้ระเบิดเพื่อหา part หรือว่าชิ้นส่วน ซี โฟร์ นะครับผม เราก็ใช้วิธีการในการจิ้มชุบเอานะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเกิดเตียงนะครับอ่าคราวนี้ผมจำลองสถานการณ์นะครับผมสมมติว่า เพื่อนไปตัดระเบิด ซี โฟร์ หรือว่าเจอผีระเบิดใส่ปั้งนะฮะ ตายไหมไม่ตายครับผม จัดให้อีกหนึ่งตัวฮะ สมมติว่าเพื่อนหนีไม่ได้นะครับผมสถานการณ์แบบ เจอผีระเบิดหรืออะไรก็ช่างครับแล้วเพื่อนตายไปฮะ แล้วก็ชุบขึ้นมาฮะ นะฮะ ถ้าเพื่อนหัวไม่ขาดออกจากร่างนะฮะเราสามารถชุบเพื่อนได้เสมอครับ นะฮะเพื่อนก็ลุกขึ้นมามีชีวิตเหมือนอีกครั้งนะครับผม อ่ะแล้วทีนี้เรามาดูในสถานการณ์จริงนะครับ ผมเสกผีซอมบี้มาให้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้เพื่อนตัดนะฮะ อ่ะ นี่กรณีที่เราแบบไม่มี skill ตัดนะครับแต่ไปช่วยเพื่อนตัดนะฮะ ไอ้ไปเพื่อโคบเพื่อนนะครับนั่งดูเพื่อนปุ๊บเพื่อนตัด ไปนะครับตัวแรกแต่ไม่ตายครับน่าจะตกเลือดอยู่ อาจจะมีอีกตัวหนึ่งให้ตัดนะฮะหรือว่านั่ง recover เลือดเสร็จปุ๊บ เกิดถ้าเพื่อนเลือดน้อยจริงๆแล้วไปตัดตัวที่สองนะฮะ ตึมเรียบร้อยนะฮะเพื่อนตายฮะ เราก็สามารถ ไม่ต้องให้เพื่อนไปเกิดเตียงนะครับหรือว่าไปโดด sector นะครับเราก็ชุบเพื่อนขึ้นมาเราก็เพื่อจะไปหาซอมบี้ตัวอื่นตัดต่อนะฮะประมาณนั้น ก็เป็นวิธีการหาคลาส ซี โฟร์ แบบไม่ต้องเสีย fame point นะฮะประมาณนั้นครับเราก็ไม่ต้องไปเกิด shelf เกิดบ้านไม่ต้องทำเตียงไว้ก่อนไม่ต้องมานั่งพันแผลนะฮะอะไรประมาณนั้นฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ไปเลือกใช้นะฮะ ลองใช้กันดูได้นะครับผมอ่าแล้วจะมาลองดูในมุมมองที่ สมมุติว่าถ้าเราเป็นสาย demo ล่ะเราไปตัดเอง ก็ใช้วิธีเดียวกันครับ ก็ต้องไปกับเพื่อนอีกหนึ่งคนแล้วก็ ให้เพื่อนฮะเอ้ยโอ้ยอะไรก็เนี่ย ให้เพื่อนอ่า ให้เพื่อนเป็นคนชุบให้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมเสกมาอีกตัวหนึ่ง นะ โอเคฮะ ให้เพื่อนยิงหัวให้นะฮะแล้วเรารอตัดอะไรประมาณนะฮะ โอเคเพื่อนบอกตัดได้เลย เราก็ เอาครีมเข้าไปใกล้ๆแล้วตัดระเบิด สังเกตว่าเลือดผมไม่อยู่เยอะนะฮะ สมมติว่าเราตัดปุ๊บพลาดแล้วโอ้ยเลือดเฟสสี่ครับแล้วก็เลือดใกล้หมดตัวพอดี นี้เฮ้ยช่วยพันหน่อยช่วยพันหน่อยฮะ จริงๆไม่ต้องให้เพื่อนพันก็ได้นะครับตอนนี้คือตกเลือดขนาดนี้พันถ้าไม่ทันนะฮะให้เพื่อนยิงเราให้ตายครับแต่อย่ายิงให้หัวขาดนะเราติดเฟสสี่เห็นไหมทั้งเฟสสี่เฟสสามสถานะเนี่ย ก็คือปล่อยให้ปกตกเลือดตายเลยก็ได้หรือจะให้เพื่อนยิงขาซ้ำให้ตายเลยก็ได้ครับ เมื่อเราตายเสร็จแล้ว ค่อยให้เพื่อนนะครับเอา Phoenix Tear นะฮะ จิ้มชุบเราขึ้นมาอีกทีนะฮะ มาดูกันครับว่าตอนนี้ปุ๊บผมตายละ
ไม่ไม่ชุบก็คือชุบได้
เดี๋ยวเพื่อนชุบเราขึ้นมาฟืบเห็นไหมฮะ แล้วมาดูสถานะสถานะเลือดครับเห็นไหมจะอยู่ Recovery ช่องที่สามเลย ซึ่ง แป๊บเดียวเลือดก็กลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับดีกว่าเราฉีด Phoenix Tear เข้าร่างตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้น จะรักษาสภาพร่างกายเลือดเราอะค่อนข้างจะเร็วกว่านะครับผมเห็นไหมฮะแป๊บเดียว recover เลือดเกือบเสร็จละเลือดผมสี่สิบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ค่อนข้างจะไวมากนะครับถ้าเรายิ่งได้นั่งพักหรือนอนพักอีกแป๊บหนึ่งก็ เลือดกลับมาเต็มฮะ นี่เป็นอีกวิธีที่สองนะครับในการ ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับโอเคครับเราไปดูวิธีที่สามกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีที่สามการประยุกต์ใช้เราก็มาใช้กับการ ไขบ้านนะครับผมหรือว่า lock picking นะครับผม ในการล็อกไขล็อกบ้านนะครับผมที่มี protect ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกบ้าน เอ็น พี ซี ที่ศัตรูล็อกไว้นะครับผมบ้านที่เราไป raid แล้วมีล็อกไฟฟ้า protect นะครับผมแล้วในกรณีที่เราไม่มีถุงมือนะฮะ เราไม่มีถุงมือจริงๆ แต่เรามี Phoenix Tear เราฟาร์มมาเยอะอะไรประมาณนะครับผมก็ ใช้ Phoenix Tear นะครับผมให้มือไขครับ นี่ฮะเราจำลองเหตุการณ์นะฮะ สมมติว่าผมเป็นมือไขนะฮะ มาปุ๊บถึงบ้านเฮ้ย ไม่มีถุงมือว่ะอ้าวแต่ตัวผมใส่ถุงมืออยู่โอเคถอดถุงมือออกละ ผมก็ไขไปโดยไม่มีถุงมือครับ ไขไปไขไปแล้วเจอไฟฟ้าช็อตนะฮะปาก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 พอสุดท้าย ถ้าไฟฟ้า protect กับเลเวลขั้นสามนะฮะ เลเวลสามแล้ว protect มันช็อตค่อนข้างแรงแป๊บเดียวอ่ะเราไม่มีถุงมืออยู่เราก็ตายฮะ อันนี้ลองไขไปเรื่อยนะครับผมจะลองไขให้ตายเลยนะ ต้องบอกว่า skill การไขของผมเหี้ยมากครับ คือแบบไขไม่เป็นครับตอนนี้กำลังหัดซ้อมไขอยู่โอเคครับผมสมมติเราไขตายปุ๊บ ให้เพื่อนที่นั่งครบหรือว่าเพื่อนที่มา raid ด้วยกันกับเรานะครับผมใช้ Phoenix Tear นะครับจิ้มชุบเราขึ้นมา เห็นไหมฮะ แล้วดูเลือดฮะ เราไม่ต้องพัก recover เลือดนะครับผมเลือดเราจะมี recovery ที่ช่องสามเลยนะครับผมเห็นไหมครับว่าโดนไขแบบแขนแดงเลย เห็นไหมแล้วเลือดเด้งเร็วมากฮะแป๊บเดียวนะฮะ เลือดเราก็จะกลับมาเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่เราจะ ไขต่อได้ฮะ อีกหนึ่งชุดประมาณนั้นครับคือใช้วิธีการชุบนะครับแทนที่จะใช้ถุงมือนะฮะก็เป็นการใช้มือเปล่านะฮะไขบ้าน เพื่อแลกกับ protect ไฟฟ้าเอานะฮะ ยิ่งถ้าเรามี Phoenix Tear เยอะนะครับหรือว่าคนไขตู้ อ่า Phoenix Tear เก่งๆนะครับผมเพราะมันเป็นแค่ล็อกสนิมง่ายๆครับไขเสร็จปุ๊บเราก็ ฟาร์มมาเยอะๆมาเยอะนะครับผมแล้วก็มาจิ้มได้นะฮะอย่างนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีอ่าที่ลองไป adapt ใช้นะครับ หรือว่าเราเป็นคนไขไม่เก่งครับ แต่เราต้องมา raid บ้านกับเพื่อนนะครับผม แต่ถุงมือไม่มีก็เหมือนกันครับ ให้เพื่อนที่เป็นมือไขนะครับ ไขไปแล้วรอแค่ รอให้เพื่อนเราเป็นคนชุบเพื่อนนะฮะ แค่นั้นเองฮะ เทคนิควิธีการปรับใช้ก็ลองไปปรับใช้ครับ แต่ละคนก็มีวิธีการปรับใช้ว่าเลือกชุบตอนไหนสถานการณ์ไหนนะครับผม มีปรับวิธีใช้ได้อีกมากมายในการชุบเพื่อนนะครับ หรือว่าจะชุบศัตรูก็ได้นะครับ แล้วแต่ไปประยุกต์ใช้กันเลยครับ นี่ฮะ เพื่อนโดนมือไข่โดนช็อตตายฮะ ชุบขึ้นมาครับ เออ เป็นไงล่ะ เป็น item ที่ ผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่า Phoenix Tear สามารถชุบได้นะฮะ สามารถชุบเพื่อนทั้งสัตว์เพื่อนและศัตรูได้นะครับ ในกรณีที่หัวไม่ขาดหรือว่าเราไม่กด เค เอ็ม คิว ไปก่อน หรือว่าเขาไม่กดเกิด sector ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น Phoenix Tear นะครับ สรุปคือ จะไม่สามารถชุบได้ใน สาม กรณีคือ คนที่ตายกดเกิด sector shelter หรือว่า random เกิดไปแล้ว สอง คือ คนที่ชุบอ่าไปกด เค เอ็ม คิว ก่อนนะฮะ ถ้า เค เอ็ม คิว ก่อนเราจะชุบไม่ได้นะครับผม สาม คือ กรณีที่ตัวละครที่ตายนะครับ หัวขาด ประมาณนั้นครับ จะไม่สามารถชุบได้ ทั้งนี้ทั้งนั้น เหมือนข้อมูลล่าสุดที่ผม คุยกับเพื่อนที่ทำเซิร์ฟด้วยกันแล้วเราก็กำลังจะทำเซิร์ฟกันอยู่เปิดเซิร์ฟกันอยู่ ว่า เหมือนหลังบ้านเขาสามารถเปิดปิด โหมดนี้ได้ครับ ที่เป็นโหมดโครมานะครับผมเขาเรียกโหมดโคม่าหรืออะไรสักอย่างเป็นหัวข้อโคม่านะครับ ถ้าปิดนะครับ เรายังไม่ได้ไปลอง test กัน ถ้าปิดก็อาจจะสามารถอ่าไม่สามารถ จิ้มเพื่อให้ ฟื้นได้นะครับ ประมาณว่าโดนยิงตายก็คือตายเลยครับ จะไม่ติดสถานะโคม่า เราเคยสังเกตกันไหมว่าเวลาเรายิงศัตรูได้ปุ๊บ แล้วเราไปรู้ศพศัตรูอย่างเงี้ย กด search ศพศัตรู แต่เสียงอ่ะศัตรูยังไม่ไปเว้ย มันยังไม่ไปกดเกิดใช่ไหม มันก็จะมีเสียงหอบหายใจฮือทือทืออยู่ที่ศพ นั่นคือศัตรูยังโคม่าคือตาย ยังไม่ตายสนิทคือแบบ ยังสามารถชุบขึ้นมาได้ครับผม แต่เมื่อไหร่ที่เขากดเกิดปุ๊บเสียงก็จะหายไปถูกไหม ถ้าใครเคยแบบ search ศพจะรู้นะครับสถานการณ์แบบนี้มีอยู่นะครับผม ครั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองไปประหยัดปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับสำหรับ Phoenix Tear ถ้าเล่นเราเล่นเซิร์ฟที่คูณเยอะๆ max loot หรือ high loot อะไรพวกเนี้ย ลงบังเกอร์มีโอกาสได้ Phoenix Tear ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองไปประหยัดปรับประยุกต์ใช้กันดูนะครับอ๋อนะครับเจอนะครับ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเรามี trick ใหม่ๆนะครับหรือว่าเรารู้ข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับผมก็จะมาทำคลิปแชร์กันให้ดูนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอโทษทุกคนด้วยที่แบบตั้ง support ช่องนะครับแล้วก็คนที่ติดตาม live stream นะครับคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ stream เลยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโดน stream snipe เยอะมากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ stream นะครับก็ต้องขออภัยอ่า supporter แล้วว่าคนดูช่องเราที่ติดตามเรามาตลอดด้วยนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องคลิปนี่ช่วงนี้แทบจะไม่เคยได้ตัดคลิปหรือทำคลิปลงเลยนอกจากมีเทคนิคอะไรดีๆก็จะเอ้ย มันน่าทำไว้ก็เลยลองมาทำคลิปนี้ดูโอเคครับผมยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าครับถ้ามีอะไรดีๆก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายทุกคนครับ